สวัสดีครับวันนี้พวกผมเช่นเคยนะครับจ่าแชมป์อยู่เกม Contraband EP ที่ 7 แล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ EP ที่แล้วนี่เจอแต่เรื่องอะไรไม่รู้นะครับ ตอนนี้ EP นี้เราเหลือรถต้องสงสัยแค่คันเดียวนะครับ ก็คือรถที่มีกระจกเสียหาย ดังนั้นเนี่ยเราต้องจับให้ได้ส่วนเงินเนี่ยเราเหลือ 100 แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะผิดพลาดไม่ได้เด็ดขาด เราจะต้องตรวจละเอียดนะครับ เพราะถ้าเราผิดพลาดเนี่ย เราไม่น่าจะผ่านวันนี้ไปได้นะครับ ไปครับคันต่อไปมาเลยครับ คันแรกของวัน โอเค ขอดูเอกสารหน่อยครับ ชื่อนาซาแคท เดเมอร์แคนโอเค ชื่อถูกต้อง XYCI 68PR ถูกต้องหมดอายุยัง โอเค ไม่หมดอายุนะครับ เป็นคนสหรารีนะครับกระเป๋าเดินทาง 5 ใบ เป็นนักทำอาหาร โอเค ลงมาจากรถก่อนครับ
Obar, obar. Atajcie.
รถดูเรียบร้อยหมดเลยนะ กระจกไม่แตกไม่มีอะไรเลย โอ้โห กระจกไม่แตกไม่ใช่คันต้องสงสัยนะ แต่ดันมันพกของมาว่ะ
Akron nur masz meno czas.
คุณก็แค่ทำให้ฉันเสียเวลา ปากดีนัก เดี๋ยวรู้ ปากดีนัก เดี๋ยวรู้ คุณทำให้ฉันเสียเวลา คุณทำให้ฉันเสียเวลาใช่ไหม มันไม่มีอะไรเลยนะ แต่คุณทำให้ฉันเสียเวลาใช่ไหม คุณทำให้ฉันเสียเวลา ซ่อนอะไร
Meno.
ไปไกลตีนไอ้เชี่ยเรียบร้อย นี่ไง ไปไกลตีนเชี่ย ไปไกลตีนใช่ไหม แอลกอฮอล์3 อัน ทำไม มองหน้าทำไม คุณตีนเหรอ ทำไมอ่ะ ตรงนี้ไม่ซ่อนของใช่ปะไม่ซ่อนของแต่
Urwa dura!
ทำเชี่ยแล้ว เอ้าทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะครับ ก็พูดจาไม่ดีนี่
Meno.
พังรถมึงด้วย กูพังรถมึงด้วย มีอะไรปะมีอะไรปะ มีอะไรปะมีอะไรปะฮะ เนี่ยมีอะไรปะ
Meno.
เนี่ยมีอะไรปะเนี่ยมีอะไรปะ ฮะ แหมตอนแรกจะแค่โดนจับอย่างเดียวไม่ได้
Urwa dura!
แต่มันพูดจาไม่ดี พูดจาไม่ดี
Meno.
พูดจาไม่ดีนี่ไง อ่ะชำแหละรถให้เลยมา พูดจาไม่ดีใช่ไหม รู้ไว้ว่าด่านนี้ใครใหญ่
Urwa dura!
รู้ไว้ว่าด่านนี้ใครใหญ่ นี่ไง ตีให้หมดนี่ไง
Meno.
ไปไกลตีน
Urwa dura!
ทำไมอ่ะ มีอะไรปะล่ะ มีอะไรปะล่ะ
Meno.
นี่ไง ด่าเข้าไป ด่าอีกดิ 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 ด่าอีกดิ
Meno.
ด่าอีกดิ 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 ฮะ นี่ไง มันซ่อนไว้ในนี้ด้วยเห็นไหมแอลกอฮอล์เนี่ย ยังไง ด่าอีกดิ ซ่อนอะไรอีกไหม ไปเข้าคุก เข้าคุกเท่านั้น ไป
Atayu siem rachowy.
ยังไม่จบมันจบแล้วครับเข้าคุกไป พูดเยอะ
Atajcie.
เข้าคุกนะทีหลังอย่าพูดเยอะ พวกค้าของเถื่อนเนี่ย
Ty nie tam sadziewa, nic.
จะไม่ใช่เพราะตำรวจหัวไวคนนั้นตอนนี้ฉันคงได้สู้กับสาวในโคมแดงแล้วแน่นอนผมมันตำรวจน้ำดีครับ
Plotka.
จ๋าครับเคลียร์ของ
At Maduro.
เรียบร้อย ไอ้พวกนำเข้าเนี่ยมันต้องโดนยางมันแบนเหล่ข้างมาเลย สวัสดีครับ ขอดูเอกสารหน่อยครับ
Atajcie, waliszu komandiru.
สวัสดีครับลงมาจากรถก่อนครับ โอเคขอดูเอกสารหน่อยครับ
Propsza rado. Wszem budu eto pariatko.
ทุกอย่างคงจะเรียบร้อยใช่ครับผมว่าทุกอย่างคงจะเรียบร้อยครับ ชื่อโดเลตอาเบสชื่อถูกต้องนะครับ 81JA 817A 3R22 ถูกต้องหมดอายุไหม ไม่หมดอายุงานเป็นครูโอเคเป็นครู ระเบียบการเข้าคือห้ามเข้านะครับ ไปเดี๋ยวขอเช็คของก่อนนะ ข้างหน้ามีอะไรไหม วัตถุไฟ1สบู่1ปูนซีเมนต์1เตาแก๊ส1โอเคถูกต้อง โอเคกระจกดีกระจกข้างแตก1กระจกแตก1กระจกแตก1ยางแบน2แล้วก็เข้าไม่ได้นะครับ ไปเป็นครูเข้าไม่ได้นะครับตอนนี้ยังไม่ รับจ้างครูนะครับ
Ona mnie to pot.
วันอะไรกันวันที่คุณไม่ได้เข้าไหมครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย ใครต่อไปเชิญ
Atajcie.
สวัสดีครับขอด้วยเอกสารหน่อยครับ ลงมาจากรถก่อนครับ ขอดูเอกสารหน่อยครับ
Получаю от документы.
โอเค ชื่ออันเดรคราฟเชงกี้ C K R A V C H E N K O โอเคอันเดรชื่อถูกต้องนะครับ 2Q 2Y 3 PA 1นี่วันนี้ยังไม่มีใครได้เข้าประเทศเราเลยนะแต่อันนี้น่าจะได้เข้านะมันเป็นคนอาคาริตัน รูปถ่ายก็ถูกต้องโอเคขอเช็ครถก่อนนะครับ โหยางแบน กระจกแตก กระจกข้างแตก2ยางแบน1 ไปเช็คสินค้า โอเคแพะ หมู2ตัว ก็ไม่น่ามีอะไรนะถูกต้องหมด ขอดูคอนโซลรถหน่อยวันนี้เราต้องตรวจละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่า เราจะพลาดอีกไม่ได้แล้วอุ้ยยางแบนไม่ใช่1จะเป็น2โอเคครับคุณ ผ่านเข้าประเทศได้ครับ
Akaristańska otlista.
ไม่มีอะไรผิดพลาดใช่ไหม ไปครับเดี๋ยวผมปิดไอ้นี่ให้ ถ้าเราอยู่หลังรถตอนมันขับไปจะเป็นยังไงวะ เฮ้ยเอ้ย โอ้โหเฮีย โอเค ไปครับคันต่อไป ทำงานทุกวันนี้เหมือนทำงานไม่ได้ตังค์เลยวะ รบกวนลงจากรถด้วยครับ
Otlikso,
แน่นอนฉันจะออกไปแล้วโอเคครับ
atmaruchoj.
ขอดูเอกสารหน่อยครับ
Propsza rado.
เอาละ หวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยโอเคครับ
Wszem bude to porядku.
อีดิวมุสเซฟถูกต้อง 5YB85976 ถูกต้อง วันหมดอายุยัง วันยังไม่หมดเป็นคน AK เหรอเหตุผลในการเข้าเยี่ยมชม ไม่มึงเป็นทหารนะ
Propszaci ostrożnie jak siedzenie.
เพียงแค่ระมัดระวังโอเคได้ครับ ไม่มีสัมภาระไม่มีอะไรเลยไว้คนนี้ ไปไม่มีอะไรเลย ไปได้ครับ
Choroszego dajna.
ขอเป็นวันที่ดีเช่นกันครับคุณ โอเค ไป เฮ้ยวันนี้ทำงานง่ายจังวะ มาครับต่อไปเชิญ สวัสดีครับ
Szolek.
สวัสดีขอดูเอกสารหน่อยครับลงมาจากรถก่อนเลย
Obaro, tobar.
เยี่ยมเลยเยี่ยม โอเคครับขอดูเอกสารหน่อยครับ
Atryć. A krowrota jest.
เอาไปแต่ยังต้องการมันคืนให้คืนอยู่แล้วครับ
Rawritku esej ać akaristańska psiemara.
การใช้กำลังเขียนบทความเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองในคาริตันโลกต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่
Psiemak rozmajacz adapitacja.
อ๋อไอ้เหี้ยนักข่าวมึงเป็นนักข่าวใช่ไหมแซลมอนดำดิน S0 QVVB ไป พาสปอร์ตก็หมดอายุ ถังปลา2เอาลงมาเลย
Akronur mashmenotcha.
คุณแค่ทำให้ฉันเสียเวลา เสียเวลาเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆรู้ๆอ่ะมึงไม่ได้ขึ้นแน่มึงไม่ได้เข้าแน่ประเทศอ่ะ ผิดระเบียบการเข้า
Ada?
โอเคส่งของขึ้น สินค้า
Arosko wariszu.
โอเคมันไม่ซ่อนอะไรไว้แต่มันเป็นนักข่าวนะครับเราไม่ให้นักข่าวเข้า โอเค ยางไม่แบนกระจกไม่แตก ไปได้ไอ้หนุ่มแต่ไม่ได้เข้าเมืองนะกลับบ้านอะ ไป
Atayu siem rachowy.
นี่ยังไม่จบมันจบแล้วน้องชายมันจบแล้ว เราเช็คของกันของเรามีอะไรบ้างวะ กระสุนปืนเราเยอะมากเลย มีดเรายังมีแฉลงเรายังเหลือ โอเคยังเหลือของนิดๆหน่อยๆยังไม่ต้องซื้อ
Это все мать.
อุ้ยได้เลือดโยนแล้ววู้ฮู้ โหเยี่ยมตัวสองมันเล็กมากเลยวะ เยี่ยมเลยไหนๆก็เลื่อนยนแล้วป่ะเดี๋ยวเราวันนี้คลิปมันยังสั้นไปเดี๋ยวเราเอา ผู้ต้องหาไปส่งแล้วก็เอาของกลางไปส่งดีกว่าถ้าว่าเราเล่นมานี่คือผมรับสินบนแค่ครั้งเดียวเองนะเนี่ย สวัสดีครับไปของไปส่ง อุ้ยเจอ อีกแล้ว สวย บอกแล้วว่าต้องเจอพวกมันมาดักรอคนร่างกาย ไอ้พวกนี้ได้แต่แม็กกระสุนว่ะแม็กกระสุนแม่งขายได้ปะวะ โอเคได้ของพวกนี้ไว้ขายได้ ของของคุณถือว่าเป็นทรัพย์สินของผมนะครับตอนนี้เพราะพวกคุณได้ตายห่าไปแล้วไป โอเคครับผู้ต้องหามาส่งแล้วครับ โอเคได้300 2คน ไปเอาของกลางไปส่งต่อ โอ้โหเจอโจรอีกแล้วตรงไหนวะ โอเค ไอ้พวกนี้วันๆที่โจรมันชุมจังวะ วันๆมึงจะปล้นสะดมกันอย่างเดียวเลยเหรอฮะ มึงจะไม่ทำอะไรกันเลยเหรอ รถกูไม่เหลือประตูแล้วไอ้เหี้ยเจอแต่โจรเนี่ย ขับไปกูจะเจอโจรอีกไหมเนี่ย โอเค นี่ครับของกลางสวัสดีครับท่านสวัสดี
Obarczna robota.
เรียบร้อยได้อีก 186ทำนี้มากขัดขวางเรานำเข้า
Was pochwycili odrowni kontrabandu.
โอเค วันนี้ถือว่าเรารายได้ได้ดีเลย กับฐานที่มั่นของเรา ป้องกันที่มั่นพวกเขาแล้วกำลังค่ายกับที่มั่นชายแดนเพื่อช่วยป้องอุ้ย ชายแดนโดนบุก ต้องรีบไป โอ้โหอันนี้มีแต่เรื่องว่ะมีแต่ฉากบู๊ว่ะต้องรีบกลับไปช่วยชายแดนนะครับตอนนี้ ตรงไหนวะ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ลูกซองต้องใช้ระยะใกล้ด้วย แหลมเหรอ แหลมเหรอ แหลมเหรอแหลมเหรอตายไปหนึ่ง โอเค ได้เวลาลูกซองออกลงซื้อมาก็เพื่อการนี้แหละ 1 2 3วิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซกหลบ อุ้ยเขาบอกให้เรากลับมาปกป้องที่มั่นเอา ไปดิอู้จะตายจะตายหลบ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  หลบหลบหลบ อ๋อ โอเค โอ้มันมีปืนกลกันด้วย โอเคสวย อุ้ยมันคว้างระเบิดพอดี อะไร อะไร มา สวย โอ้ โอ้ ตายไป ที่ผมโอ้เมื่อกี้ผมคิดว่าผมโดนยิงตายอะนะ เอาศพพวกมันอะไปแล้วเหรอ โหว่าจะขนศพก่อน โอเคโอ้ยมีตังค์1,700เลย 1,700อะไรวะ1,700ไปเราไปอัพก่อนวะ ถึงเวลาเราต้องอัพแล้ว ผมอยากเพิ่มคุกมากเลยตอนเนี้ย ไหนดูดิ ไอ้ที่พักเนี่ยไว้ที่หลังเลย ครั้งเหนือเนี่ยผมอัปเกรดคุกก่อนเลยดีกว่า มันจะได้ ขังได้5คนอะ โอเค เหลืออีก800เก็บไว้ก่อนดีกว่า800โอเคครับวันนี้ก็ จบวันไปแล้วนะครับของแถม เยอะเลยวันนี้คลิปน่าจะนานกว่าปกติครับยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe และฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกๆกำลังใจทุกๆการดูถือว่าเป็นแรงผลักดันให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน